พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เราก็มาอ่านอัลกุรอานกัน เพิ่มพูนผลบุญให้กับเรานะครับ พร้อมนะครับก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ เรายกมือขอดุอากันก่อน ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ครับเรามาอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. แล้วครับสำหรับบทเรียนของเราวันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับบิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนักเรียนเราก็ยังอยู่ในซูเราะห์อัลมาซัดนะครับ เดี๋ยวรอบแรกคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะครับทั้งซูเราะห์ก่อนเลยนะครับฟังครูนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل มิมมัสด อินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับเราก็เรียนออนไลน์กันไปนะครับเรามาย้ำกันในวรรคที่สองเนาะแล้วก็เดี๋ยวในอายะที่สองนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาดูอายะที่สามกันต่อนะครับ เดี๋ยวรอบนี้นักเรียนลองอ่านตามคุณครูนะครับหนึ่งกับสองเอาใหม่นะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ตับบัตยะดาอบีละฮะบิ วะตับ ตับยะดาอบีละฮะบิ วะตับ มา อักนาอันฮุมาลุฮุวะมากัซับ มา อักนาอันฮุมาลุฮุวะมากัซับ อ่าทำแล้วนะครับอายะที่สอง คล่องกันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับอายะที่สอง มา อักนาอันฮุมาลุฮุวะมากัซับ มา อักนาอันฮุมาลุฮุวะมากัซับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูอายะที่สามนะครับ ซายัสลา ซายัสลาอ่าลองอ่านตามครูนะครับ ซายัสลา ซายัสลานะครับตัวซอสตัวซีนก่อนซายัสลาซายัสลาซายัสลานะครับ ซายัสลา นารอน นารอนอ่าอันนี้หน่วงด้วยนะครับนารอน นารอน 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 ذات لهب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 . อ่าลองใหม่นะครับ ซายัสลานารอน ซายัสลานารอน อ่าแบ่งสองเลยนะครับแบ่งสองซายัสลานารอน ซายัสลา ذات لهب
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 سيصلى نارا ذات لهب
سيصلى نارا ذات لهب
سيصلى نارا ذات لهب
سيصلى نارا ذات لهب.
อ่านะครับนักเรียนบอกอุ๊ยคุณครูยาวจังเลยอ่าคุณครูแบ่งอ่าแบ่งตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าแบ่งครึ่งก่อน سيصلى نارا
سيصلى نارا
ذات لهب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 .
อ่าต่อไปนะครับเอาใหม่นะครับ سيصلى نارا
سيصلى نارا
ذات لهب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 .
อ่าอินชาอัลลอฮ์นะครับเราลองฝึกเป็นวรรคเป็นวรรคแล้วเดี๋ยวนะครับเราก็ค่อยๆมารวมกันนะครับ سيصلى نارا
سيصلى نارا
ذات لهب
ذات لهب
سيصلى نارا
سيصلى نارا
ذات لهب
ذات لهب.
ما شاء الله อ่ะเดี๋ยวลองรวมนะครับลองรวมดูเฉยๆนะ سيصلى نارا ذات لهب
سيصلى نارا ذات لهب
سيصلى نارا ذات لهب
سيصلى نارا لهب.
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็ ขึ้นในวรรคอายะที่สามนะครับ เดี๋ยว เราก็ยังมีเวลานะครับอ่านกันให้คล่องกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ InShot อัลลอฮ์ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอักษรกันเลยนะครับ บิสมิลลาห์นะครับนักเรียนครับสำหรับอักษร นะครับในเทอมนี้นะครับที่คุณครูหยิบเอามาทบทวนนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับ อ่าตัวแรกที่ผ่านไปแล้วก็คืออาลิฟ แล้วก็ ฮัมซะ อ่าแล้วก็ตัว ไอนนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นตัว บา กับตัว มีมนะครับ ที่เราหยิบมาทบทวนกันนะครับอ่าแล้วล่าสุดของเราก็คือตัว ตาถูกต้องครับกับตัว ตอนะครับตัวตากับตัวตอนะครับตอไม่มีจุด ตาบนสองจุด นะครับอ่าเดี๋ยวลองมาออกเสียงทวนกันนิดหนึ่งนะครับ อาลิฟ อาลิฟไม่มีจุด ฮัมซะ ฮัมซะไม่มีจุด ไอน์ ไอน์ ไอน์ไม่มีจุด บา บาล่างหนึ่งจุด มีม มีมไม่มีจุด ตา ตาบนสองจุด ตอ ตอไม่มีจุด อ่านะครับก็คือตัวตากับตัวต่อนะครับตัวตานะครับ ตัวตาตัวนี้ ครับเวลาที่เราออกเสียงเขานะครับตัวจ้าเนี่ยนะครับอ่าซึ่งเป็น พยัญชนะที่เกิดจากปลายปลายลิ้นของเราเนี่ยนะครับไป จดอยู่ที่โคนฟันบนนะครับ อ่าจ้าจ้าตัวจ้าตัวจ้านะครับแล้วก็มีลักษณะที่ พ่นลมนิดนึงนะครับจ้าจ้า นะครับแล้วก็เสียงแน่นหน่อยนะครับเสียงแน่นนะครับเมื่อเขาถูกสะกดเช่นอัด มัด นะครับเขาก็จะแน่นนะครับตัวจ้าตัวจ้านะครับ อ่าแต่เสียงเขาเนี่ยเวลาเรา อ่านนะครับ เราก็ต้องให้ต่างจากตัวต่อนะครับ ครับต้องให้ต่างกันนะครับซึ่งจริงๆตัวตอเนี่ยนะครับก็เป็นพยัญชนะที่เกิดจากปลายลิ้นจดโคนฟันบนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่พ่นลมนะครับไม่เหมือนตัวตาตา นะตัวตาอันนี้ตัวตอตอตอนะครับ อ่าแล้วก็เสียงก็จะ แน่นนะครับเมื่อถูกสะกดยกโคนลิ้นยกข้างลิ้นเสียงยาวติดกันนะครับแล้วก็เขาจะเสียงสะท้อนด้วยถ้าเกิดว่าเขาถูกสะกดนะครับ อ่านะครับก็ออกเสียงให้ต่างกันนะครับโดยเฉพาะเวลาไปใส่สระ นะครับโดยเฉพาะสระอีสระอูนะครับ อ่าเราก็ต้องสระอีสระอูสระอินสระอุนนะครับ เราก็ต้องออกเสียงเขาให้ ต่างกันนะครับ InShot อัลลอฮ์เดี๋ยวเราไปดูในหนังสือกันนะครับ อ่านะครับนักเรียนให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือนะครับแบบเรียนนะครับ อ่าแบบเรียนเขียนอ่านอลิฟบาตานะครับเปิดไปที่หน้าตัวตานะครับอ่าเราก็จะเจอ ภาพนี้นะครับ ทั้งภาพแล้วก็ตัวอักษรนะครับเราก็จะมาฝึกเขียนกัน นะครับตัวตานะครับเวลาที่เราเขียนนะครับเราก็จะต้อง เริ่มจากด้าน นะครับขวานะครับ โดยโค้งลงมาปุ๊บนะครับ แล้วก็เส้นนอน ขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็โค้งขึ้น อ่าเหมือนกับตัวบาร์เลยนะครับแล้วก็มีสองจุดด้านบน นะครับตาตักบีรนะครับการยกมือเริ่มละหมาดนะครับ ตาตักบีรตักบีรตุนอิรอมนะครับนี่พี่จ๋าเขาละหมาดอัลลอฮุอักบัร อ่าแล้วนักเรียนก็เขียนตัวเล็กด้วยนะครับปื๊ดเข้ามาจุดๆอ่าแล้วก็ระบายสีพี่จ๋าให้รอเลยนะครับอ่าแล้วก็เปิดไปหน้าต่อไปนะครับ มาหน้านี้เลยนะครับหน้าตัวตอนะครับ ตอต่อหารอตุนต่อต่อหารอตุนนะครับอ่า ก็เราก็มาลองฝึกเขียนนะครับตัวตอกันซึ่ง เขาจะมีอยู่สอง จังหวะนะในการยกดินสอขึ้นนะครับไม่เขียนไปปื้ดเดียวทีเดียวนะครับอ่าลองดูดีๆนะครับ อ่าเราจะเริ่มจากทางด้านตัวเขาก่อนนะครับ นี่เห็นเดือนไหมครับโค้งมาเราวางดินสอไว้ที่เส้นเลยสมมุติเรามีเส้น เราก็ลากปื๊ดแล้วก็โค้งนะขึ้นภูเขา ลงภูเขามานะครับเส้นนอน เสร็จแล้วเรายกดินสอขึ้น นะครับยกดินสอขึ้นหลังจากนั้นเราก็ลากลงตรง เส้นลงตรงปึ๊บมาแบบนี้ ก็จะกลายเป็นตัวต่อไม่มีจุดไม่ใช่ ไม่ใช่เราลากปืดปืดปืดมาแบบนี้นะ อันนี้ผิด ต้องลากขึ้นไปก่อนปึ๊บแล้วก็ลากลงมานะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าแล้วเราก็มาฝึกเขียนด้านตัวเล็กด้านนี้นะครับ แล้วก็เส้นลงตรงมา ต่อต่อฮารอตุนต่อฮารอตุนนะครับ ความสะอาดนะครับ เราจะต้องอ่ารักษาความสะอาดนะครับ โดยเฉพาะก่อนที่จะอ่านละหมาดนะครับ เราก็แปรงฟันนะครับทำความสะอาดปากนะครับ จะแปรงฟันบ้วนปากอะไรก็นะครับ ให้เป็นสุนนะอย่างหนึ่งนะครับ ในการสิวักการแปรงฟันนะครับ ก่อนอ่านละหมาดอินชาอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับตอฮาเราะห์เราต้องมีความสะอาดเวลาที่เราจะไปละหมาดนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวนักเรียนลองไปฝึกคัดกันมานะครับอินชาอัลลอฮ์ครับผมเก่งมากครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้นะครับ เราก็ได้ขึ้นอายะที่สามซูเราะห์อัลมาซัดอินชาอัลลอฮ์นะครับลองไปฝึกอ่านกันนะครับแล้วก็เราก็ได้เขียนตัวตากับตัวตอนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวนักเรียนลองไปเขียนเป็นการบ้านนะครับคุณครูรอดูเลยนะครับวันนี้เก่งมากครับขอดุอาอัลลอฮุมมัรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามะวะนูรอวะฮุดะวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบลอาลามีนยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลเลาะห์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายครับ